สบายดี ตอนนี้เฮาก็ออกมานาอีกแล้วเนาะพี่น้อง ตอนรอบนั้นเฮาก็ออกมาโกนหัวผักเนาะ รอบนี้เฮาสิออกมาเบิ่งหมากถั่วที่เฮาปลูกไว้วันนั้นเนาะ อันนี้ก็เป็นเถียงนาของข้อยเองเนาะ เถียงนาน้อยข้อย อายซะ นี่แม่หมากถั่วแม่เฮาก็ได้ บ่ได้ใส่คานใส่เครือหยังดอก เพิ่นก็เฮ็ดไปซั่นแหละ ผู้เฒ่าเนาะ เพิ่นก็เฮ็ดตามที่เพิ่นเฮ็ดได้ มันก็ใกล้สิเป็นหมากแล้วพี่น้องเอ้ย กำลังจ่อดอกนะ ลมแฮงขนาด ลมดีดี หนาวเดือน 4 พี่น้อง สิพากันมาเบิ่งนี่ ยามหนาวเดือน 4 นะ ลมแท้ลมว่า ลมแฮงๆ ย่างเลยเนาะ